สถานที่จอดรถไฟก็ว่าไป
นี่เด้อสวัสดีจ้ารายงานข่าวสาวปอปรันรายงานจากเยอรมนีผู้ใดเนาะนี่ผู้ใดจ้าสวัสดีจ้า
จะไป
สวัสดีจ้าโค้ชเพน
ไปไหนยังไม่รู้เลยเฮ้ยรถ
สวัสดีค่ะ เนี่ย โอ้ย ไปแล้วรถไปแล้ว
อีกแปดนาทีจะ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 มาอะไรไม่พี่พูดจะ
นี่ อ่ะ อ่ะ อะไรดิ
โอ้ยแล้วคนมาทำอะไรเยอะแยะ
นี่เด้อนี่ นี่นี่รถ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 เมล์ก็จะไปโอ้ยทำไมหน้าเหลืองแต่เหรอ
ใคร
หน้าพี่ทำไมเหลืองแต่เหลืองไหมฮะพี่รู้สึกพี่หน้าเหลืองเนาะ
นอนค่ะไม่มีเลือด
ฮะ ฮะ
นอนดึก
ฮะดูไหมดู
เครียดทำ
ดูดูสิหน้าพี่เหลืองไหมเอาเพนก็เหลืองกันเลยเฮ้ย
ทำ ทำ ยูทูบ จนหน้าเหลือง ไม่ใช่แสงแดดมัน
อือฮึ
แสงแดด
อ่ะเดี๋ยวดูเรามาเทียบกันหน้ากันหน่อยที่เธอหน้าขาวว่ะ เห็นไหม
โอ้ย
โอ้โอ้
จักรยาน
จักรยานคนจน นี่คืออหย่างนี่
นะ
นี่คืออหย่าง
เขาสร้างไอ้นี่ไงไอ้
ตั้งเลย
เนี่ยมันเป็นป้ายรถเห็นไหม
รถอะไรจักรยานเนี่ย
หนูคิดว่าเขาทำแบบนั้นนะแต่ว่ามันจะมีเป็นล็อกล็อกหรือว่าซุ้มขายของ
มันมันเป็นอะไรเหรอ มันเป็น
อ่านดิไปอ่าน
ฮะ มันเป็นอะไรอะไรฮะ
อ่านอ่านภาษานี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากรู้ก็ต้องอ่าน
เอาเอา อืม เนี่ยมาส่งมาส่ง วันนี้เราได้รับ ความช่วยเหลือจาก น้องเพน
เวียไบเด
เพน เพนเยอรมันมาแล้วเด้อนี่เด้อช่องนี้เด้อนี่เด้อเนี่ยเพนเยอรมันมาแล้วนี่คนงาม
ร้อยเอ็ด
คนงามคนงามคนนี้แหละช่วยยืนยัน ช่วยยืนยัน ยืนยันเลยฮะ นั่นยืนยัน วันนี้เราทำยืนยัน
อ๋อยืนยันตัวตน
ยืนยันตัวนี่นี่เขาช่วยนี่ นี่เขามาละเขามาช่วยละยืนยันตัวตน
มานี่มานี่อ่าน
ยืนยันตัวตนได้เลยเด้อ
เขาจะสร้างอะไรบ้างเนี่ย
ฮะอันนี้ผู้สนับสนุน เอส อ๋อเป็นที่ตั้งของอะไรเนี่ย ชเวบิช
ใช่ ใช่หรือเปล่า
อืม จะเขาทำอะไรเขานี่ Das Beruf อ่านไม่ออกเด้อ
อาจจะเป็นบริษัทอะไรไม่รู้
เออเขาให้สำนักงานอะไรหรือเปล่านี่
แต่ว่าไม่ใช่ไอ้ป้ายรถเมล์
บอบอไปรถเมล์อยู่ตรงนู้นรถมันเข้ามาไม่ได้หรอก
อ่ะ อาจจะ
มาเข้ารถรถเล็กๆได้รถเล็กๆได้
นี่ไงทาง
รถเข้าได้
บขส
แต่ว่ามันต้องเป็นที่ทำการบริการอะไรสักอย่างหนึ่งมีจักรยานด้วยมีอะไรด้วยอันนี้ก็ไม่รู้นะ
บก เดี๋ยวก็รอดูต่อไป
ก็รู้เอา
ภาษาก็ไม่ได้
ก่อสร้างเด้อนี่ก็ อีกห้าปีแล้วว่าจึงจะเสร็จอืม
มาต่อ
นี่คือ
ภาษาก็ไม่ได้ไม่ดู
เออภาษาก็ไม่ได้คุยกันก็ไม่รู้เรื่องเลยแกเอ้ยนี่แต่ว่าอย่างโชคดีได้ทำได้สี่พันชั่วโมงตอนนี้ฉันได้รับการยืนยันแล้วฉันมีความสุขแล้วเด้อ
ยืนยันตัวตน
<laughs> ยืนยันตัวตนแล้วเด้อ
ว่าเป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอม
เออตัวจริงตัวจริงเสร็จแล้วก็เหลืออะไรต่อไปเหลืออะไรต่อไป
ก็รอพินไง
รอพินที่นี่จะได้พินทำไง
รอพินมาก็ต้องกรอกพินเขาก็จะส่งมา
ก็ คนนี้แหละได้ช่วยฉันตลอดมานี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่นี่คนนี้แหละคนนี้แหละคนสวยคนสวยคนสวยของฉัน
รอ ยืนยันตัวตนแล้วพี่ก็
เออ เนาะเนี่ยที่เดินทางมาถึงตรงนี้นี่ เขานี่แหละ เขานี่แหละคน
รอพินแล้วก็กรอก
อืมอืมอืม
เอกสาร
อืมเนาะ
ว่าเป็นสมาชิกเต็มตัว
จ้ะ
เต็มตัว
อืม
ถ้าจะเต็มตัวก็ต้องสร้าง
เออ ตัวเต็มนี่ ตัวเต็มเต็มนี่นี่
ก็ต้องรอ
โอ้หนาเหลืองเว้ยวันนี้หนาเหลือง
รอพินบางคนก็เร็วบางคนก็ช้า
อืม อืมอ่ะแต่อย่างน้อยๆวันนี้เราก็ทำไปขั้นหนึ่งแล้วเนาะ
ยืนยันตัวตนเรียบร้อย
เออยืนยันเขาก็ก็ตอบมาแล้วว่า รับการยืนยันตัวตน
ก็มีอีเมลส่งมาว่า
อืม
เออ คุณได้
เออ
ยืนยันตัวรถนี่มันจะไปไหน
โอ้มันจะโจด มันจะจอดมันจะจอดแจ็คมัน
แท็กซี่หรืออะไร
อืม เด้อแจ้งข่าว แจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบว่า
เดี๋ยวนะ
เออ
พี่ก็ระหว่างนี้พี่ก็เดินกลับไปเหอะห้านาทีไป
เนี่ยอ่ะถ้างั้นก็
คุยไปป้ายรถเมล์เพราะว่าจะแยกกันตรงนี้
แจ้งอ่ะอ่ะ bye bye
ก็ไป
bye bye
บายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสวัสดีเด้อเด้อนี่เด้อนี่แหละเป็นน้องเพนเพนเยอรมันโค้ชเพนของฉันขอบคุณหลายๆ
อืมทำดีๆ ไม่ต้องเร่งรีบเครียด เคร่งเครียด เดี๋ยวหน้าจะเหลืองกว่าเก่า
เออหน้าพี่เหลืองเนาะใช่ไหมใช่ไหมเหมือนหน้าพี่เหลืองเนาะ
อย่าไปใส่ ไป
เดี๋ยวไปถ่ายใกล้เลย
ไปห้านาทีเดี๋ยวไม่ทันเดินกลับบ้านค่อยเจอกันบ๊ายบาย
อ่ะไปโอเคเนาะเดี๋ยวเจอกัน อ่ะดูแลดูแลไป
ก็ยี่สิบนาทีได้คลิปนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไปสะดุดต้นอะไร
โอเคบาย
ห้านาทีเดี๋ยวไม่ทัน
นี่แหละคนช่วย ช่วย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 ด้วย ก็ไปกับบ้าน ก็ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็ไปช่วยดูช่วยอ่านแล้วก็ช่วยทำอืม คือเราต้องมีคนช่วยด้วยถ้าเราไม่มีคนช่วยเนี่ยก็คือ จะต้องลำบากโอ้ sorry อืม ในการที่ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็ต้องมีเพื่อนมีคนช่วยเหลือขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็รอฟังข่าวตอนนี้ก็คือ เอ่อ เมื่อยืนยันตัวตนตอนนี้ก็จะต้อง กระหน่ำที่บอกว่าให้ จะได้พินมา เนาะ ทีนี้จะต้องได้พินก็จะต้อง เอ่ออะไรฮะ ได้เหรียญเนาะ จะทำประมาณนี้เนาะ นี่ก็หวังว่า เออ ทำอะไรถ้าไม่เหนื่อยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกแกมันต้องเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยทุกคนเหนื่อยทุกเรื่องเหนื่อยทุกงาน อันนี้ก็เป็น อ่าบขส บขส ถ้าจะว่าไปก็คือ ก็คือบขส ถ้าจะว่ามาก็คือ บขสบขสอ่ะต้องวิ่งแล้วแกเอ้ยเนาะ รถสาย สี่สิบห้า โอ้แปดสี่แปดสี่นู่นรถจอดอยู่ รถ สายแปดสี่ <laughs> วิ่งอีกแกวิ่ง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  วิ่ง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  สายแปดสี่ เราจะต้องไปทันให้รถคิวนี้ รถมันออก ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าห้าสิบห้า ห้าสิบห้าอีกกี่นาทีเราไม่รู้ แต่ว่าเนี่ย ได้ขึ้นรถแล้วขึ้นรถ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในการเดินทาง ถึง ยืนยันตัวตนของ ของของ ของการทำ YouTube เนาะ โอ้ยร้อนเด้อวันนี้เรื่องร้อนเด้อ วันนี้ยังร้อนวันนี้ก็ ภารกิจวันนี้ทั้งวันก็คือ ตอนเช้า คุณสามีของน้องเพนเนี่ยก็ พาไป ซื้อเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเรียบร้อย จากนั้นก็ คุณสามีก็ไปทำสวน แล้วก็เราสองคนก็มาทำ YouTube กัน แล้วก็ ทำ YouTube เพิ่งจะเสร็จแล้วก็นั่งรถเมล์มาส่ง มาส่งกัน <laughs> เออตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มห้าสิบห้ารถออกห้าสิบห้า ฉันทางนู้นเขาก็ รอรถแปดนาทีของฉันสิบนาทีฉันก็เลยวิ่งมาก่อนนี่นะนี่ก็คือ นี่ก็คือ นี่คือแบบนี้แหละเด้อนี่คือแบบนี้แหละ ก็เล่าสู่กันฟังเด้อเล่าสู่กันฟังใครที่ อ่าเข้ามาดูเข้ามาฟังเรื่องของการทำ YouTube นี่มันบ่แม่นง่ายแต่ว่า เอาล่ะ อย่าง สาวประพานี่ก็ถือว่า <laughs> รายงานข่าวจากเยอรมนี <laughs> สาหัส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 สากัน รถเมล์เด้อรถเมล์กลับบ้านนั่งรถเมล์กลับบ้าน แต่ว่ามีเสียงดนตรีจาก มีเสียงดนตรีจาก จากจาก จากโชเฟอร์นี่มันจะทำให้ คลิปฉันนี่ ถูก นั่นหรือเปล่านะนี่โอ้ไปตาน่ากลัวนี่ ก็คงจะ รายงานข่าวสาวประพานจากเยอรมนีให้ฟังแค่นี้ว่า ตอนนี้ก็ได้ ทำ ยืนยันตัวตนและก็ทาง YouTube ก็มีส่งตอบกลับมาแล้วว่า รับ รับการยืนยันตัวตนแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็มีการเก็บเหรียญจะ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 ไงจะเก็บได้ยังไงก็เอ่อ ก็หวังว่าคงจะได้รับฟัง อืมคำแนะนำจากเพื่อนๆทุกคนว่า ใครใครมีประสบการณ์อะไรยังไงก็ บอกนะ เล่านะ เล่าเล่า เล่าเล่าให้จำแล้วก็ยังคง เอ่อตอนนี้ก็มีความสุข มีความสุขอยู่กับการ อืมได้มาถึงจุดนี้แล้วกันเนาะมีความสุขมีความเบาลง เบาลงแล้วก็ ถามว่า จะเดินหน้าต่อไปยังไงยังไงแบบไหนก็ เอ่อพักดูก็เห็นว่ามีที่ที่เห็นมีความสุขก็คือการที่เราไม่ต้องซีเรียสกับกับกับการที่เราจะต้องทำไปเป้าหมายโน่นนี่นั่นแต่เป้าหมายตอนนี้ก็อีกอีกล็อกหนึ่งก็คือการสะสมเหรียญเพื่อจะ อ่าทำเอ่อสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป้าหมายอีกอีกที่จะต้องทำซึ่งก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าผ่าน สี่พัน ชั่วโมงมาได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะเออนั่นก็เราก็ค่อยเป็นไปแต่ส่วนที่มีความสุขที่สุดก็คือ ตัวเองเป็นคนช่างพูดเป็นเป็นคน เรียกว่าเรียนคอร์สการ ถ่ายรูปเรียนคอร์สเรียนวิชาโทเทคโนโลยี มาก็คือ มีการเรียนการถ่ายรูปการทำภาพยนตร์การ เขียนสคริปต์อะไรต่างๆนี่ตัวเองมีความรู้ตรงนี้มาแล้วก็ได้ทำมาพอสมควรในเรื่องของ เอ่อการได้ทำรูปลงใน เฟซบุ๊ก แล้วก็นี่มาถึงอีกจุดหนึ่งที่มาใน YouTube ก็คือก็คือตรงกับที่ความชอบของตนเอง แต่ว่าความชอบที่ผ่านมามันก็คือมีความเครียด เครียดที่จะต้องทำให้ได้สะสมชั่วโมงนั่นนั่นคือความไม่สนุก ความไม่สนุกของการที่เขามาทำ YouTube ไม่สนุกเลยอืม <laughs> แทนที่จะ ตรงนี้แหละคือแต่ว่าหลังจากนี้ต่อไปก็จะเห็นว่าเออเดินทางหรือไปไหนมาไหนก็ เจื้อยเจื้อยแจ้วแจ้วในการทำ YouTube ได้ง่ายๆสบายๆเพราะเป็นคนชอบพูดอยู่แล้วอืม หรือว่าจะไลฟ์สดตอนนี้ก็คือเราก็จะไม่เน้นอะไรต่างๆมากมายอืมก็คิดว่านี่คือความสุขของตนเองที่มีเวทีแสดงคือเวที YouTube แสดง <laughs> แต่ก็ไม่แน่นอนหรอกอะไรก็ไม่แน่นอนอาจทำได้หรือไม่ได้ก็เรื่องของมันเนาะ เรื่องของดิฉันดา <laughs> ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแล้วก็เอ่อ เอ่ออยากจะติดตามหรืออยากจะ เอ่อเห็นเรื่องราวก็ ก็ขอเชิญชวนขอเชิญชวน แล้วก็ไม่ลืมหรอกสำหรับทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นเอ่อวันนี้เอ่อน้องเพนหรือโค้ชเพน ก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่เคียงข้าง <laughs> เคียงข้างคนตาเสียเนี่ย <laughs> เอ่อก็ยังอยู่ยังช่วยเหลืออยู่ต้องขอขอบคุณผ่านไว้ ก็ไม่ขอบคุณผ่านนะขอบคุณทุกครั้งแหละ <laughs> อันนี้ก็คือ เพื่อนๆที่ ได้รู้จักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดเด้อขอบคุณหลายๆแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเพื่อนที่เข้ามาโดยเห็น เห็นสาวโพพาแล้วก็อืมเข้ามาดูก็มา เห็นจากตรงโน้นตรงนี้แล้วก็เข้ามาตรงนี้เออนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของคุณเกษรา คุณพี่เกษราและคณะ <laughs> ที่ยกกองทัพมาช่วยให้พี่ละออได้ ถึงจุด สี่พัน ชั่วโมงโดยรวดเร็ว ตอนนี้ก็พักผ่อนกัน เบาๆเนาะ เบาๆพี่ละออก็เหมือนกันนะ <sighs> เหนื่อยจริงๆ <laughs> แต่ก็ถือว่าเหนื่อยอย่างมีความสุข ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะให้อยู่ดีมีแซ่บ พอกันไหม <laughs> พอไหมเด้ออยู่ดีมีแซ่บจ้าบ๊ายบายรายงานข่าวสาวโพธารามจากเยอรมนีจ้า <laughs> เอา <laughs> จ้ะบ๊ายบาย